สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องของใครหลาย ๆ คน กับรถถังที่มี Only Thailand นั่นก็คือรถถังเบาแบบ Commando Stingray ไปฟังกันค่ะ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กองทัพบกสหรัฐ เขามีความต้องการที่อยากจะจัดหายานเกราะแบบใหม่ เพื่อนำมาทดแทนรถถังเบาแบบ เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง เชอริแดน จากการที่สมรรถนะมันไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานในกองทัพสหรัฐเท่าที่ควรจะเป็น หลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็เลยเริ่มพัฒนายานเกราะแบบใหม่ เพื่อนำเข้าไปแข่งขันในโครงการจัดหายานเกราะทดแทนรถถังเชอริแดน อย่าง FMC Corporation ที่ได้พัฒนารถถังในชื่อ Close Combat Vehicle Light General Motors ที่ได้นำรถยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด มาติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร Teledyne ที่ได้พัฒนารถถัง Expeditionary Tank และบริษัท Cadillac Gage ที่พัฒนารถถังเบาที่มีชื่อว่า Commando Stingray อ่ะ ซึ่งก็อาจจะพูดได้ว่ารถถัง Commando Stingray ที่กองทัพบกไทยใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพบกสหรัฐ ที่จะต้องหารถถังแบบใหม่นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ารถถัง Commando Stingray ที่ถูกเริ่มพัฒนาขึ้นในปลายยุค เจ็ดสิบ นะคะ มันถูกออกแบบภายใต้โจทย์ที่ว่ามันจะต้องมีน้ำหนักเบา มีความคล่องตัว และสามารถขนย้ายด้วยเครื่องบินลำเลียงได้ นั่นก็เลยทำให้ลักษณะของป้อมปืนของเจ้ารถถัง Commando Stingray ไม่สูงมากนัก ทำให้สะดวกแก่การลำเลียงขึ้นเครื่องบินลำเลียงนั่นเองค่ะ และเพื่อทำให้รถถังมีน้ำหนักเบา วัสดุที่ถูกนำมาเนี่ยก็เลยจะเป็นเหล็กกล้าอลลอย ที่มีชื่อว่าเคดาลอย ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันที่นำมาใช้กับเกราะของรถยานเกราะล้อยางแบบอื่นๆ ของ Cadillac Gage เช่น วี หนึ่งห้าศูนย์ Commando และ แอล เอ วี สามร้อย ทีนี้เราไปพูดถึงอาวุธหลักกันบ้างค่ะ สำหรับอาวุธหลักของน้อง Commando Stingray ก็คือปืนใหญ่รถถังขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ แอล เจ็ด เอ สาม ผลิตโดยบริษัท Royal Ordnance สหราชอาณาจักร ซึ่งเจ้า แอล เจ็ด เอ สาม ที่นำมาใช้เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบ แอล เจ็ด เอ สาม แอล อาร์ เอฟ หรือ Low Recoil Force ซึ่งเป็นปืนใหญ่รถถังที่มีแรงสะท้อนถอยหลังต่ำ และแน่นอนค่ะว่าปืนรุ่นนี้รองรับกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร มาตรฐานนาโต้ได้ทุกแบบ แต่ในส่วนของอาวุธอื่นๆก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ น้องก็มีปืนกลร่วมแกนแบบ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง หนึ่งกระบอก และปืนกลต่อสู้อากาศยานแบบ เอ็ม สอง ขนาด สิบสองจุดเจ็ด อีกหนึ่งกระบอก แล้วก็ยังมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันแบบอิเล็กทรอนิกส์ขนาด หกสิบหก มิลลิเมตร ติดอยู่ทั้งสองฝั่งของป้อมปืน โดยจะมีฝั่งละสี่ท่อค่ะ ทีนี้ในช่วงเริ่มแรกของการพัฒนา ป้อมของเจ้ารถถัง Commando Stingray ที่พัฒนาเสร็จก่อนนะคะ ได้ถูกนำมาติดตั้งกับตัวรถของ เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง เชอริแดน ดังภาพที่เห็นนี้นะคะ ในส่วนของตัวรถอะค่ะ ทีมพัฒนาเจ้า Commando Stingray ก็ได้นำ torsion bar แบบเดียวกันกับที่ใช้กับปืนใหญ่อัตราจรแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า มาใช้ในการพัฒนาตัวรถค่ะ ขอพูดถึงเรื่องสมรรถนะของน้องเขากันบ้างนะคะ น้องคนนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Detroit Diesel Allison แปด วี เก้าสอง ที เอ ที่ให้กำลังขับเคลื่อนราวๆ ห้าร้อยสามสิบห้า แรงม้า ซึ่งช่วยให้เจ้ากระเบนธงของเราสามารถทำความเร็วได้มากถึง หกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนพื้นผิวทางเรียบและแข็งเลยค่ะ สำหรับระบบอำนวยการรบอย่างกล้องหลักเล็ง ระบบควบคุมการยิง กล้องตรวจการ ระบบค้นหาระยะ ก็ล้วนเป็นระบบดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์แทบทั้งหมดค่ะ อีกทั้งนะคะ ระบบต่างๆภายในรถยังอำนวยให้รถถังสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ทำให้รถถัง Commando Stingray เป็นรถถังเบาที่ทันสมัยที่สุดแบบหนึ่งในยุค แปดสิบ เลยค่ะทุกคน แต่ท้ายที่สุดนะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กองทัพบกสหรัฐก็ได้ทำการเลือกเจ้า Close Combat Vehicle Light ให้เป็นผู้ชนะเหนือยานเกราะแบบอื่นๆ แต่ว่าโครงการจัดหายานเกราะแบบใหม่เพื่อทดแทนรถถังเบาเชอริแดนก็ถูกพับไปเพราะปัญหาด้านงบประมาณค่ะ และแม้ว่ารถถัง Commando Stingray จะแพ้ให้กับโครงการนั้น แต่บริษัท Cadillac Gage ก็ได้ตั้งเป้าหมายที่จะทำการตลาดกับเจ้ารถถัง Commando Stingray อยู่แล้วค่ะ โดยมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าต่างประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐ ตอนนั้นในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยค่ะ ประเทศไทยก็กำลังมองหารถถังแบบใหม่อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งบริษัท Cadillac Gage ก็ได้นำรถถัง Commando Stingray เข้ามาทดสอบในประเทศไทย ร่วมกับรถถังแบบอื่นๆด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น รถถังแบบ เอส เค หนึ่งศูนย์ห้า จากออสเตรีย รถถัง Vickers Mark สาม จากสหราชอาณาจักร รถถัง ที เอช สามศูนย์หนึ่ง และรถถัง Leopard หนึ่ง จากเยอรมนีตะวันตก และในตอนสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด บริษัท Cadillac Gage ก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะในการผลิตรถถังแบบใหม่ ให้แก่ประเทศไทย โดยกองทัพบกได้สั่งซื้อรถถังเบา Commando Stingray จำนวน หนึ่งร้อยหก คันค่ะ รถถังเบา Commando Stingray จึงได้เข้าประจำการกองทัพบกไทยในปีพศ สองห้าสามสอง ทำให้ได้รับชื่อราชการว่ารถถังเบา สามสอง และถึงแม้จะมีปัญหาจากการใช้งานบ้างในบางครั้ง แต่เจ้า Commando Stingray ก็ได้รับการปรับปรุง แก้ไข และซ่อมแซมจากทางภาครัฐ และเอกชน ทำให้สามารถใช้การได้เป็นอย่างดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันรถถัง Commando Stingray ได้ประจำอยู่กับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบหก และกองพันทหารม้าที่ เก้า แต่ยังไม่จบนะคะ ขอแถมอีกนิดนึงค่ะว่ารถถัง Stingray เนี่ยยังถูกนำไปพัฒนาต่อเป็นรถถังเบา Commando Stingray ทู ที่ถูกเริ่มพัฒนาในปีพศ สองห้าสามห้า แถมยังได้รับความสนใจจากหน่วยนาวิกโยธินไทยด้วยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ในช่วงยุค เก้าสิบ หน่วยนาวิกโยธินไทยของเราก็อยากจะจัดหารถถังราวๆ สิบห้า คัน ซึ่งเจ้า Commando Stingray ทู เนี่ยค่ะก็ได้ถูกส่งเข้าประกวดด้วยเช่นกัน แต่ก็ต้องพ่ายให้กับรถถังเบา Escort จากประเทศออสเตรียไปค่ะ แต่ถึงยังไงนะคะ เจ้ารถถัง Escort ก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ เพราะหน่วยนาวิกโยธินได้ล้มเลิกโครงการจัดหาลงไปนั่นเองค่ะ